สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะ ทีนี้ผมจะมาทำโจทย์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของ วัตถุที่ติดอยู่บนอะไรฮะบนสปริงที่อยู่ในแนวดิ่ง ให้ดูบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้นะฮะผมได้มาจากฟิสิกส์มัธยมปลายนะฮะคุณ คอนัทนะฮะแกถามมาว่าข้อนี้มีแนวคิด ยังไงบ้างนะก็มี สมาชิก ท่านสมาชิกตอบมาหลายท่านนะฮะก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ โจทย์เขาบอกงี้นะฮะวัตถุมวล2กิโลกรัมวางอยู่บนปลายสปริงที่ถูกยึดไว้กับพื้นให้ตั้งขึ้นในแนวดิ่งนะฮะ ก็ ลองดู solution นะฮะแล้วก็เขียนรูปมันออกมาลองเขียนรูปมันออกมาก็เป็นไงฮะ เรามีสปริงอยู่ตัวหนึ่งเป็นไงครับมีวัตถุอะไรฮะวางอยู่บนสปริงมวลอะไรฮะ2อะไรครับกิโลกรัมถูกต้องไหมฮะ ปลายสปริงเป็นไงฮะปลายสปริงก็ถูกยึดไว้ที่พื้นถูกต้องไหมฮะ แล้วก็บนสปริงก็เป็นไงฮะวางไว้ด้วยวัตถุมวลขนาด อะไรฮะ2กิโลกรัมโจทย์ก็บอกว่าโดยที่สปริงมีค่าคงตัวของสปริงเป็นไงฮะ ค่า K ของสปริงมีค่าเท่ากับอะไรครับ196อะไรฮะนิวตันต่อเมตร เมื่อกดวัตถุลงในแนวดิ่งเล็กน้อยนะฮะแล้วปล่อยเพราะว่าที่ปลายสปริงจะเกิดการสั่นแบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ความหมายคืออะไรฮะความหมายก็คือถ้าเราเป็นไงฮะ apply แรงแล้วก็กดอะไรฮะกดมวล2กิโลกรัมลงไปเพราะนั้นเป็นไงฮะมันก็จะกดให้สปริงเป็นไงฮะอัดตัวลงเพราะฉะนั้นเมื่อสปริงอัดตัวลงถ้าเราปล่อย แรงสีแดงนี้ออกก็คือปลดแรงสีแดงนี้ออกเป็นไงฮะ วัตถุมวล2กิโลกรัมตัวนี้ก็จะเคลื่อนที่แบบอะไรครับ แบบ Simple Harmonic นั่นเองถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมครับ ผมขอเขียนตัวนี้ลงมาไว้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โจทย์เขาถามว่าเป็นไงฮะจะต้องกดให้อะไรครับให้สปริงหดลงไปอย่างน้อยกี่เซนวัตถุจึงจะหลุดออกจากสปริงก็คืออะไรฮะเราจะต้องกดลงไปเท่าไหร่เมื่อมันอะไรฮะเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic แล้วเป็นไงฮะวัตถุมวล2กิโลกรัมถึงจะหลุดออกจากอะไรฮะหลุดออกจากสปริงพอดีโอเคนะเข้าใจตรงนี้นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์พฤติกรรมของสปริงตัวนี้เป็นไงฮะถ้าสมมุติว่าเป็นไงฮะสมมุติว่าเรายังไม่เอาอะไรครับไม่เอามวล2กิโลกรัมเป็นไงฮะ ติดอยู่บนสปริงถูกต้องไหมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสปริงจะอยู่ในอะไรฮะจะอยู่ในระยะสมดุลของมันก็คือระยะที่อะไรครับระยะที่ไม่ยืดไม่หดถูกต้องไหมฮะผมให้ระยะนี้เป็นระยะอะไรครับสมมุติให้ระยะนี้เป็นระยะอะไรฮะเป็นระยะ x ระยะ x นี่วัดจากตรงไหนฮะวัดจากตรงตำแหน่งที่อะไรฮะ สปริงไม่ยืดไม่หดมาจนถึงตำแหน่งที่อะไรฮะตำแหน่งที่สปริงหดลงมาหลังจากอะไรครับหลังจากเราวางวัตถุมวล2กิโลกรัม ลงบนสปริงตัวเดียวกันนี้โอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้นะครับของโจทย์ก็คืออะไรฮะคำถามของโจทย์ก็คือถามเราว่าอะไรครับถามมาว่าเราจะต้องกดอะไรฮะกดสปริงลงไปที่ระยะเท่ากับเท่าไหร่ถูกต้องไหมฮะถึงจะทำให้อะไรฮะถึงจะทำให้มวล2กิโลกรัมนี้เป็นไงฮะ หลุดออกจากอะไรครับหลุดออกจากแป้นของสปริงพอดีถูกต้องไหมฮะ ผมให้อะไรฮะผมให้ระยะนี้เป็นระยะอะไรครับ เป็นระยะ y ถูกต้องไหมฮะเป็นระยะ y ระยะ y คือระยะที่อะไรครับที่เรากดสปริงลงไปถูกต้องไหมฮะ แล้วทำให้อะไรครับ เป็นระยะ y ใดๆที่ทำให้อะไรฮะเมื่อเรากดสปริงลงไปแล้วทำให้อะไรครับสปริงเคลื่อนที่แบบ simple harmonic แล้วอะไรครับแล้ววัตถุมวล2กิโลกรัมหลุดออกจากสปริงถูกต้องไหมฮะ จริงๆข้อนี้ถ้าเราเข้าใจ การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของ วัตถุที่วางอยู่บนสปริง ในแนวดิ่ง เราสามารถ คิดในใจแล้วก็ตอบได้เลยนะฮะข้อนี้จริงๆแล้ว การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เป็นไงฮะวัตถุจะเคลื่อนที่เป็นไงฮะแบบสั่นไปสั่นมาโดยที่มีอะไรฮะ มีคาบคงที่ถูกต้องไหมฮะ simple harmonic ก็คือวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ สั่นไปสั่นมาหรืออะไรฮะหรือซ้ำไปซ้ำมานั่นเองในอะไรครับใน ระยะอะไรฮะระยะ amplitude ที่คงที่ถูกต้องไหมครับ ระยะ amplitude คือระยะอะไรฮะก็คือระยะที่วัดจากอะไรฮะวัดจากจุดสมดุลของอะไรฮะ ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ถูกต้องไหมฮะ ในกรณีนี้ระยะสมดุลของ simple harmonic ของการเคลื่อนที่ของ simple harmonic ของมวล2กิโลกรัมคืออยู่ระยะไหนครับ ก็คืออยู่ระยะเส้นสีฟ้าเส้นนี้นั่นเองโอเคนะเข้าใจตรงนี้นะครับ ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ครับ ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ฮะ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราวางวัตถุไว้บนอะไรฮะบนสปริงที่อยู่ในแนวดิ่งแล้วไม่ยืดไม่หดเป็นไงฮะ มันจะมีแรงจากอะไรครับแรงจากความโน้มถ่วงของโลกจากมวลอะไรฮะ มวล2กิโลกรัมกดลงไปบนสปริงถูกต้องไหมฮะเมื่อกดลงไปบนสปริงเป็นไงฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสปริงจะค่อยๆหดลงถูกต้องไหมฮะ หดลงจนมาถึงจุดไหนฮะจนมาถึงจุดหนึ่งที่เป็นจุดอะไรฮะจุดสมดุลที่อะไรฮะ ที่สปริงเป็นไงฮะออกแรงดันกลับถูกต้องไหมฮะออกแรงดันกลับ กับมวล2กิโลกรัมถูกต้องไหมฮะเมื่ออะไรฮะเมื่อสปริงออกแรงดันกลับสมมุติอันนี้เป็นแรงอะไรฮะเป็น FK เป็นแรงของสปริงดันกลับเข้าไปถูกต้องไหมฮะเมื่อมัน balance กันเป็นไงครับเมื่อ balance กันจะทำให้อะไรฮะ จะทำให้ แรงจากสปริงมีค่าเท่ากับแรงจาก แรงโน้มถ่วงของมวล2กิโลกรัมหรือเท่ากับ20นิวตันถูกต้องไหมฮะจะทำให้มัน balance กันเมื่อมัน balance กันเป็นไงฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสปริงกับอะไรฮะวัตถุมวล2กิโลกรัมก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตำแหน่งนี้หรืออะไรฮะหรือสปริงหดลงมาได้ระยะเท่ากับ x นั่นเองแล้วก็หยุดนิ่งเป็นจุด อะไรฮะเป็นจุดที่แรงซิกมา F มีค่าเท่ากับ0เพราะนั้นเป็นไงฮะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่แบบอะไรฮะแบบ simple harmonic จุดนี้ก็คือจุดสมดุลนั่นเอง หรือจุดที่อะไรฮะหรือจุดที่แรงซิกมา F เป็น0ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ ถ้าอะไรครับถ้าเรามองสปริงที่อยู่ในแนวราบถูกต้องไหมฮะที่เราคุ้นเคยเราจะพบว่าอะไรครับถ้าเราอะไรฮะ ถ้าเราเป็นไงครับ ติดอะไรฮะติดมวล m เข้าไปที่อะไรฮะที่สปริงที่อยู่ในแนวอะไรฮะที่อยู่ในแนวนอนถูกต้องไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะ เราจะพบว่าอะไรฮะเราจะพบว่าจุดสมดุลของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็คืออยู่จุดไหนครับ อยู่จุดไหนฮะอยู่จุดที่สปริงไม่ยืดไม่หดถูกต้องไหมฮะเมื่อสปริงไม่ยืดไม่หดเป็นไงฮะแรงที่สปริงกระทำกับวัตถุเป็นไงฮะ FK ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ แรงที่ มวล m กระทำกับสปริงมีไหมฮะก็ไม่มีเช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่อะไรครับตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของอะไรฮะของจุดสมดุลของ simple harmonic ก็คือจุดที่อะไรฮะ จุดที่ sigma F มีค่าเท่ากับ0นั่นเองโอเคนะครับเพราะนั้นเป็นไงฮะเพราะฉะนั้นถ้าวัตถุเคลื่อนที่แบบ simple harmonic จุดนี้ก็คือจุดที่เป็นอะไรฮะจุดสมดุลของการเคลื่อนที่ของ simple harmonic นั่นเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจุดนี้อะไรฮะ เป็นจุดสมดุลหรือจุดที่อะไรฮะจุดที่ sigma F ที่กระทำต่อทั้งวัตถุหรือต่อทั้งสปริงมีค่าเท่ากับ0นั่นเองโอเคนะครับเข้าใจตรงนี้นะฮะผมขอลบตัวนี้นะ เพราะนั้นเป็นไงฮะเมื่อโจทย์บอกว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ถ้าเรากดอะไรครับกดสปริงลงมาที่ระยะอะไรฮะระยะ z ถูกต้องไหมฮะมันก็จะ มวล2กิโลกรัมก็จะเคลื่อนที่ลงมาที่ระยะ z เคลื่อนที่ลงมาเรื่อยๆที่ระยะ z จนอะไรฮะถ้าสมมุติเรากดลงมานะฮะ มันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาแล้วก็ติดนิ่งอยู่ที่ระยะ z ถูกต้องไหมฮะมีแรงกดอยู่แรงหนึ่งถูกต้องไหมฮะ เท่าไหร่ไม่รู้ถูกต้องไหมฮะมันก็จะลงมาที่ระยะ z จากนั้นเราปล่อยอะไรฮะปลดแรงตัวนี้ออกถูกต้องไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มวล2กิโลกรัมก็จะเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็คือจะค่อยๆวิ่งขึ้นถูกต้องไหมฮะไปจนถึงจุดสมดุลมีความเร็วสูงที่สุดแล้วก็ วิ่งขึ้นไปต่อจนถึงอะไรฮะจนถึงระยะไหนครับ จนถึงระยะ z ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะวัตถุก็จะมวล2กิโลกรัมที่ตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่ง ตัวก้นของมวล2กิโลกรัมนี้นะฮะก็จะขึ้นไปจนถึงระยะ ถ้าตัวนี้เป็นลบ z ตัวนี้ก็จะเป็นบวก z หรือเป็นอะไรฮะเป็น amplitude ของการเคลื่อนที่นั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะมันก็จะเคลื่อนที่เป็นไงครับ เคลื่อนที่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ที่ amplitude เท่ากับค่านี้ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ เมื่อมันขึ้น เมื่อมันเคลื่อนที่ขึ้นมาจนถึงระยะบวก z เป็นไงฮะ มันก็จะเคลื่อนที่กลับลงไป เหตุผลที่มันเคลื่อนที่กลับลงไปเพราะอะไรครับ เพราะว่ามวล2กิโลกรัมยังกดสปริงอยู่ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ ถ้ามันจะไม่เคลื่อนที่กลับลงไปคืออะไรครับ ก็คือมวล2กิโลกรัมจะไม่กดสปริงถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะตำแหน่งไหนที่ครับที่ไม่มีมวล2กิโลกรัมกดสปริง ก็คือตำแหน่งที่อะไรฮะสปริงไม่ยืดไม่หดหรือไม่มีอะไรฮะ หรือไม่มีมวล2กิโลกรัมกดอยู่นั่นเองเพราะนั้นเป็นไงฮะ ข้อนี้เราตอบได้เลยไหมฮะถ้าเราพิจารณา หรือเข้าใจการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของวัตถุที่ติดอยู่กับสปริงในแนวดิ่งเราก็จะสามารถตอบได้เลยว่าข้อนี้ก็คืออะไรครับเราจะต้องกดสปริงลงไปที่ระยะน้อยที่สุดก็คือ ระยะที่สปริงหดลงมาจากอะไรฮะจากระยะที่มันไม่ ยืดไม่หดนั่นเองถูกต้องไหมฮะถ้าเรากดลงมาที่ระยะ x เป็นไงฮะ สมมุติระยะนี้คือระยะ x นะฮะถ้าผมกดลงมาที่ระยะ x เป็นไงฮะ ถ้ากดลงมาที่ระยะ x สมมุติอันนี้คือระยะ x ถูกต้องไหมฮะถ้ามันเคลื่อนที่แบบ simple harmonic มันก็จะเคลื่อนที่เป็นไงฮะกลับขึ้นไปจนถึงระยะ x ด้วยเช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะ ถ้า กดลงมาเกินระยะ x แล้วฮะมากกว่าระยะ x ถูกต้องไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็จะเคลื่อนที่ลงมาจนถึงระยะที่มากกว่าระยะ x ถูกต้องไหมฮะเมื่อมันดีดกลับไปเป็นไงฮะมันก็จะเคลื่อนที่เป็นไงฮะ ขึ้นไปมากกว่าระยะ x ถูกต้องไหมฮะวัตถุก็จะหลุดออกจากอะไรครับ ก็จะหลุดออกจากสปริงถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะ เพราะสปริงเมื่อเคลื่อนที่มาจนถึงจุดที่มันไม่ยืดไม่หดแล้วเป็นไงฮะ มันจะออกไปต่อไหมฮะมันจะขึ้นไปมากกว่าระยะ x ไหมฮะ ไม่แล้วถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าวัตถุ2กิโลกรัมไม่ได้ผูกติดอยู่กับแป้นของสปริงตัวนี้ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะสปริงก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาได้สูงที่สุดก็คือ ถึงจุดที่มันไม่ยืดไม่หดแค่นั้นมันจะไม่ดึงต่อมันจะไม่ถูกดึงต่อออกไปอีกถูกต้องไหมครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าวัตถุ2กิโลกรัมไม่ได้ยึดติดอยู่กับอะไรฮะ ไม่ได้ยึดติดอยู่กับแป้นสปริงโจทย์กำหนดอะไรครับ วางถูกต้องไหมฮะวัตถุมวล2กิโลกรัมวางอยู่บนสปริง ที่ถูกยึดไว้กับพื้นสปริงถูกยึดไว้กับพื้นแต่ละฮะมวล2กิโลกรัมถูกวางไว้อยู่บนสปริงถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าเรากดมันลงมามากกว่าระยะ x เป็นไงฮะวัตถุมวล2กิโลกรัมก็จะต้องถ้าเคลื่อนที่แบบ simple harmonic มันก็จะต้องเคลื่อนที่ขึ้นไป อะไรฮะที่ระยะมากกว่า x เช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะแต่อะไรครับสปริงเป็นไงฮะ เคลื่อนที่ได้สูงสุดก็คือแค่ระยะ x เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะข้อนี้ตอบได้เลยไหมฮะต้องใช้คำนวณไหมฮะ ไม่ต้องตอบได้เลยก็คือต้องกดลงมาเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ระยะ10เซนติเมตรนั่นเองถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าอะไรครับ เราใช้สูตรตัวไหนครับ เรารู้ระยะกดลงมาของสปริงตัวนี้ไหมฮะรู้ถูกต้องไหมฮะ ซิกมาอะไรครับซิกมา F เท่ากับ 0 ถูกต้องไหมครับเราก็จะได้ว่าอะไรฮะถ้าเขียน free body diagram ของมวล 2 กิโลกรัมก็จะได้ว่าอะไรฮะอันนี้ก็คือเป็น2คูณอะไรฮะ2คูณ ตัวนี้ก็คืออะไรฮะก็คือ mg ถูกต้องไหมฮะถ้าเราใช้ g เท่ากับ9จุดอะไรฮะ 9.8 ก็ได้อะไรฮะ2คูณอะไรครับ2คูณ 9.8 ก็เท่ากับอะไรฮะ ก็ได้เท่ากับอะไรฮะ 19.6 นิวตันถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะเนื่องจากวัตถุ เป็นไงฮะตัวนี้ติดนิ่งอยู่ก็จะมีแรงอะไรฮะ มีแรง F จากสปริงถูกต้องไหมฮะกระทำแรง F ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ kx ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้ว่าอะไรครับถ้าให้อะไรฮะทิศขึ้นเป็นบวกไปทางขวาเป็นบวกถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไรฮะ FK มีทิศขึ้นก็จะเป็นอะไรฮะก็จะเป็น kx k มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ k มีค่าเท่ากับ196ถูกต้องไหมฮะคูณด้วยอะไรฮะคูณด้วย x มีทิศขึ้นเป็นบวกลบอะไรครับ ลบ mg มีทิศลงเป็นลบก็ 19.6 มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นระยะ x ก็จะมีค่าเท่ากับ 19.6 หารด้วยอะไรฮะ196 ถูกต้องไหมฮะก็มีค่าเท่ากับ 0.1 เมตรถูกต้องไหมฮะหรือมีค่าเท่ากับอะไรครับ10 เซนติเมตรนั่นเองเพราะนั้นเป็นไงฮะเราจะต้องกดอะไรครับ ระยะอย่างน้อยที่สุดก็คืออะไรฮะ10 เซนติเมตรถึงจะทำให้อะไรฮะวัตถุหลุดออกจากอะไรครับหลุดออกจากสปริงนั่นเองโอเคนะเพราะนั้นก็ข้อนี้ก็ตอบ10ไม่ต้องคำนวณเลยคำนวณตรงนี้นิดนึง โอเคนะค่าเข้าใจพฤติกรรมของมัน โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ